โอ้แงโอ้แงแง
เอ๋ ฟิเนีย หรือว่า
โอ้แง
โมเนีย ฟิเนียร้องไห้ดังด้วยแหละ
แง
ไปดูกันเถอะ
But you never loved someone. But you never loved somebody like I just did. But you always hurt the ones. Hurt the ones you say you're so deep in love with. You say I'm all you got, but baby, all you got is you. You promised me your everything, but never see it through. I don't think you truly love me. If you did, you wouldn't hurt me this way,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  this way. No way, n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 o way. But you never loved someone.
หรือว่าจะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่มีไข้นะ และดูเหมือนจะไม่เจ็บตรงไหนด้วย
ถึงจะอย่างนั้น
เฮ้ยไม่สบายใจสินะ เรียกหมอมาดูก็แล้วกัน ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลหรอก สาวพ่อร้องไห้ดังลั่นบ้านเลยนะ เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่กันนะหืม
ตายจริง ทำยังไงดี ก็เคยเห็นฟีเนียลืมตานี่แหละ คัทลีฟสีตาของลูกเหมือนคุณเลยค่ะ
นั่นสิ แต่ลูกก็สวยได้จากคุณมาเลยนะ ฟิเนีย นี่พ่อเองนะ จำพ่อได้ไหมลูก
เหมือนลูกจะชอบคุณนะคะ พ่อโอบปุ๊บก็หยุดร้องปั๊บเลย
แง ว้าวว้าวแง อัดจัง ทำไมอึดอัดแบบนี้โอ้แง หรือฤทธิ์ยาสลบจะหมดแล้ว ฉันคงตื่นเต็มตัวได้แล้วล่ะมั้ง เออ เด็กที่ไหนมาร้องไห้แถวนี้เนี่ยหนวกหู แง เออเออแสบตาจัง เอ๊ะ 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 ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลหรอกเหรอเนี่ย หรือว่าจะเป็นหมอต่างชาตินะ ใครกันเนี่ย ฉันน่ะจำได้ว่าตัวเองสลบไปที่สถานีรถไฟใต้ดินนะ บ้าบ้าบ้าหงุดหงิด หากพูดออกไปสักหน่อยมันคงจะสบายใจกว่านี้ บ้าเอ้ย มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ฟีเนีย
ฉันไม่ได้เรียกเธอสักหน่อยไปไกลๆเลย
น่ารักจังตอบคำถามแม่ด้วยเหรอ
ว่าแต่คนนั้นน่ะชื่อโมเนียใช่ไหม ก็สวยอยู่หรอก ตั้งแต่อยู่มาก็เพิ่งเคยเห็นคนสวยขนาดนี้นะเนี่ย เหมือนจะเป็นแม่เด็กนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
เหมือนจะอารมณ์ดีนะเนี่ย อากาศก็ดี ไปเดินเล่นกับแม่ไหมจ๊ะ
ให้ตายเถอะต้องโดนอุ้มอีกแล้วเหรอ ปล่อยฉันไว้เฉยๆเถอะ ต้องหาทางกลับไปให้ได้ ก่อนอื่นเราต้องควบคุมร่างกายให้ได้ก่อน ถึงจะสามารถทำอะไรได้ แต่เรื่องนั้นน่ะ มันทำได้อย่างใจซะที่ไหน จะรอขยับได้ก็ต้องโตกว่านี้ เอาพอคลานได้ก็พอ จนกว่าจะถึงตอนนั้น ฉันจะทำอะไรได้บ้างนะ ภาษาไง นั่นล่ะสำคัญที่สุด ต้องอ่านออกเขียนได้ ถึงจะวางแผนอะไรได้ ถึงจะเป็นภาษาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ได้ฟังทุกวันก็คงซึมซับบ้างล่ะ ฉันน่ะ จะต้องกลับไปที่ที่เคยอยู่ให้ได้ สู้เว้ยเย้ คนในบ้านกับพฤติกรรมหมกมุ่นอยู่กับหนังสือของฟีเนีย พวกเขาเรียกมันว่าโรคประหลาด มันเริ่มต้นที่หนังสือเพลงเด็กของฟิลิก ถ้าถึงเวลาที่ฟิลิกอ่านหนังสือกับพ่อแม่ ฟีเนียก็จะงอแงยื่นมือออกมา เหมือนอยากจะอ่านหนังสือด้วย ถ้าจับมานั่งแล้วอ่านให้ฟังแล้วล่ะก็จมอยู่กับหนังสือจนกว่าจะหลับไป ในตอนแรกทุกคนดีใจคิดว่าคุณหนูตัวน้อยจะโตกลายเป็นคนฉลาดใฝ่รู้ แต่ฟีเนียกลับไม่เป็นอย่างที่พวกเขาคิดไว้ มีวันหนึ่งที่อยู่ดีๆ ฟีเนียก็หายไปจากเปล จนต้องพากันออกตามหาแทบพลิกบ้าน แล้วก็มาพบภายหลังว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่ คลานออกจากเปลไปจนถึงห้องหนังสือได้อย่างไรกัน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ารู้ทางไปห้องหนังสือได้ยังไง แล้วไปอ่านหนังสือทำไม ท่าทางที่อ่านหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวของฟีเนีย ก็ทำให้ผู้ใหญ่ที่เห็นแอบขนลุกอยู่เหมือนกัน เหมือนกับไม่ใช่เด็กเลย หากเจอฟีเนียอยู่กับห้องหนังสือก็ต้องพากันกลับไปยังห้องนอนทุกครั้ง และทุกครั้งที่ฟีเนียก็ต้องร้องไห้ไม่ยอมกลับทุกครั้งเลย วงจรอุบาทนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่กันนะ ฟีเนียเริ่มที่จะปฏิเสธผู้ใหญ่ ล้มเหลวอีกแล้ว แค่ปล่อยฉันไว้แบบนั้นไม่ได้หรือไง ฉันแค่จะหาทางกลับบ้าน ทุกคนที่นี่ก็รวมหัวกันขัดขวางฉัน สายยอมอดทนกินนมแม่ ยอมให้เปลี่ยนผ้าอ้อมดีๆแล้วนะ พยายามออกกำลังกายเพื่อที่จะคลานได้เร็วๆ อุตส่าห์แอบฟังเขาคุยกันเพื่อที่จะได้ฟังรู้เรื่องไวๆ เพราะงั้นตอนนี้ฉันก็เลยอ่านออกเขียนได้หมดแล้ว แต่ มาขัดขวางกันเฉยเลย ฉันละเกียจคนที่นี่ที่สุด ในที่สุดก็ค้นพบวิธีที่จะกลับบ้านไปได้แล้ว ทุกคนที่นี่เหมือนกับมีเวทมนต์ ฉันคิดผิดที่คิดว่าที่นี่คือโลกสมัยก่อน น่าจะรู้เร็วกว่านี้แท้ๆ ก่อนหน้านั้นไปเดินเล่นกับโมเนีย ก็เห็นคุณลุงคนสวนท่องอะไรงึมงำกับดินไม่ก็ไม่รู้ อีกแป๊บก็มีตัวหนอนเป็นสิบสิบ ตัวโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณแม่นมก็เคลื่อนย้ายสิ่งของโดยใช้ลม คลิปก็เสกไฟได้ โมเนียก็รักษาบาดแผลโดยใช้น้ำ แน่นอนว่าต้องมีเวทมนต์ที่ส่งเรากลับบ้านได้แน่ เวทมนต์คือความหวังเดียว เราต้องหามันให้เจอให้ได้ ไม่ยอมแพ้หรอก ฉันจะกลับไปหาครอบครัวของฉัน ไปหาเพื่อนๆ ขนมที่ชอบ เพลงที่ชอบ ทั้งหมดที่อยู่ที่นั่น ที่นี่ไม่ใช่โลกของฉัน ล็อกประตูห้องไว้งั้นเหรอ นี่ล็อกจะล็อกไปถึงไหน ในห้องนอนมีแค่หนังสืออ่านเล่นของโมเนีย กับคาลิปเท่านั้น ห้องฟิลิกก็มีแค่หนังสือเด็ก ห้องคุณชัยก็มีหนังสืออยู่ แต่จะคลานไปจนถึงที่นั่นก็เป็นไปไม่ได้ ห้องที่ซอมซ่อเหมือนกับโกดัง ฉันไม่มีทางลืมฝุ่นหนาเตอะในห้องนั้นแน่ๆ ฉันเคยเห็นคาลิปถือหนังสือเล่มเท่าแขนออกมา น่าขนลุกเหมือนกันแฮะ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะมายอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ ลองดูสักตั้ง อึ๊บอึ๊บ ฮัจจิ้ว เอ้ย ฝุ่น ที่นี่หนังสือที่คันลิฟถือออกมาตอนนั้น ต้องอยู่แถวนี้แหละ เอ๊ะ เจอแล้ว มีหนังสือเยอะแยะขนาดนี้ได้การละ มันต้องมีสักเล่มที่ฉันตามหาอยู่ ขอร้องล่ะ ได้โปรด มีข้อมูลที่พอจะใช้ได้บ้างเถอะ ได้โปรด ความหวังของฉัน อะไรกัน มาโมเนีย
Bet you never loved someone. Bet you never loved somebody like I just did. Bet you always hurt the ones. Hurt the ones you say you're so deep in love with. You say I'm all you got, but baby, all you got is you. You promise me you're everything, but never see it through. I don't think you truly love me. If you did, you wouldn't hurt me this way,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  this way. No way, no way, no way, No way, no way.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ